สวัสดีครับวันนี้ SJgadget จะมารีวิวสินค้าเป็นเสื้อกันฝนสีดำเลยเข่า free size นะครับตัวนี้ผ้านะครับทำจากผ้าไนลอน พี วี ซี เนื้อหนานะครับสามารถกันน้ำกันฝนได้ดีตัวนี้จะเป็นปีกหมวกพลาสติกใสนะครับเอาไว้ยื่นนะครับเวลาท่านใส่คลุมหัวแล้วเวลาฝนตกนะครับกลัวไม่ต้องกลัวว่าจะสาดใส่หน้านะครับเราจะทำปีกหมวกใสลักษณะนี้ให้ไปด้วยนะครับลักษณะก็คือจะสามารถคลุมครอบลงมาถึงที่หน้าได้นะครับตัวนี้เป็นแบบกระดุมนะครับตัวนี้เราจะเป็นกระดุมนี่นะครับจะเป็นกระดุมแป๊กพร้อมซิปด้านในนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนสองชั้นเลยนะครับเป็นกระดุมติดชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วด้านชั้นในเราก็จะมีซิปรูดอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อกันน้ำเวลาฝนตกแรงๆนะครับจะสามารถไหลเข้าไปในตัวเสื้อได้นะครับตัวนี้เห็นไหมครับเนื้อผ้าไม่ต้องห่วงนะครับทนทานต่อการฉีกขาดนะครับเนื่องจากเป็นไนลอน พี วี ซี อย่างดีเลยนะครับตัวนี้นะครับซิปของเราก็ทำมาลักษณะค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับสามารถรูดเข้ารูดออกโดยที่แบบว่าค่อนข้างที่จะไม่มีการติดขัดนะครับนี่ตัวนี้เวลาฝนตกหนักๆนะครับเราจะให้ไปสองชั้นด้วยกันนะครับมีทั้งซิปรูดนะครับแล้วก็มีทั้งกระดุมแป๊กให้ไปด้วยนะครับลักษณะของตัวเสื้อนะครับตัวนี้จะยาวเลยหัวเข่ามานะครับตัวนี้จะคุมหัวเข่าถ้าเป็นคนตัวสูงๆนะครับก็จะคุมหัวเข่าลงมาหรือว่าจะเป็นคนที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรอันนี้ก็จะเลยเข่าลงมาเกือบจะถึงค่อนข้างจะต่ำกว่าเข่าเยอะนิดนึงเลยนะครับตัวนี้เนื้อผ้าหนานะครับตัวนี้จะมีแถบสะท้อนแสงด้วยนะครับเวลาฝนตกหนักๆนะครับเกิดอากาศพร่ามัวนะครับกลัวว่าจะมองไม่เห็นเสื้อนะครับเราก็จะมีแถบสะท้อนแสงให้นี่นะครับตัวนี้จะเป็นกระดุมแม็กนะครับแป๊กติดอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่นหนานะครับผมสนใจติดต่อสั่งซื้อแอดไลน์นะครับพิมพ์ SJgadget นะครับหรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า SJgadget สวัสดีครับ